ตอกย้ำความปังสัปเหร่อโกอินเตอร์เตรียมเข้าฉาย 9 ประเทศ ยังคงเป็นภาพยนตร์กระแสแรงที่กวาดรายได้ถล่มทลายอย่างต่อเนื่องสำหรับภาพยนตร์สัปเหร่อจากจักรวาลไทบ้านผลงานผู้กำกับฝีมือดีที่กำลังมาแรงต้องเตะทิติแถมล่าสุดสามารถกวาดรายได้ทั่วประเทศตอนนี้มุ่งสู่ 700 ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังฉายไป 25 วันล่าสุดทุบสถิติแบบไม่มีพักตอกย้ำความปังไม่หยุดไม่ใช่แค่ในไทยเท่านั้นเมื่อเพจ Facebook หนึ่งได้เผยข้อมูลว่าสัปเหร่อโกอินเตอร์เดินทางสู่สายตาผู้ชม 9 ประเทศ ประกอบด้วยญี่ปุ่น สิงคโปร์ ไต้หวัน มาเลเซีย เมียนมา เวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และกัมพูชา ท่ามกลางสังคมแห่จับตาว่าภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อจะสร้างปรากฏการณ์อะไรให้ได้เซอร์ไพรส์อีก